Hi! Would you wanna come to enjoy with my video clip?
10 ปี๋ก็การันตีมาแล้วว่าเปิ้นลำของแต๊ เดอะฮังเล ร้านอาหารคู่บ้านคู่เมือง ที่คนลำปางบอกต่อว่าอร่อยเด็ดจริง ไม่ว่าจะเป็นเซตออเดิร์ฟเมือง ที่สามารถเลือกได้ทั้งน้ำพริกอ่องหรือว่าน้ำพริกหนุ่ม มีทั้งผักลวก แคบหมู หมูทอด และแกงฮังเล หนึ่งเซตคือเข้าถึงซิกเนเจอร์ และยังมีไก่นึ่งสมุนไพร ลาบหมู แกงโฮะ ทอดมันกุ้ง ตำมะเขือ ต้มยำปลาแห้งใส่วุ้นเส้น มาแล้วไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึง และสำหรับใครที่มาเยือนเดอะฮังเลแล้วยังไม่อยากทานมื้อหนัก เขาก็มีเซต Afternoon Tea เป็นฮังเล X ฮันนี่ ที่มีทั้งชามะลิ มิ้นท์ หรือว่าชาหอมด่วน ผสมกับน้ำผึ้งป่า ดื่มเข้าไปรับรองว่าชุ่มคอ ผ่อนคลาย
กินชานี่เตะฮูดังดังเปิ้ง
เบเกอรี่ของทางร้านก็เป็นแบบโฮมเมด แอบกระซิบว่าพี่เจ้าของร้านทำเองเลย คัดสรรวัตถุดิบแบบพรีเมียม น้องรถม้าทานหมดเกลี้ยง 10 10 10 ไปเลย และคอร์นเฟลกนี่ตัวเด็ด เห็นแค่ตาอย่าเพิ่งตัดสินนะคะ เพราะว่าเปิ้นลำแต๊ๆเน้อ แสงออกปากเวอร์ เดอะฮังเลเขามีห้องจัดเลี้ยงด้วยนะ เป็นส่วนตัวแล้วก็ราคาดีงามมาก ดนตรีสดเขาก็มีทุกวัน 1 ทุ่มยาวๆ ถึง 4 ทุ่มเลย
หากบ่มีอ้ายคือเก่า ใจเหงา
ร้านเปิดบริการ 11 โมงถึง 5 ทุ่ม ร้านเปิ้นตั้งอยู่ข้างถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางงาว ตรงแยกไฟแดงค่ายสุรศักดิ์มนตรี ร้านเปิ้นเด่นอยู่หั้นเลย ไปเต๊อะหันแน่นอน
อร่อย